สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่แปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง ผมได้มาอีกหนึ่งใบ ใบนี้สูตรของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า วันที่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคดีจงเป็นของท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนของอาจารย์วันชัย สูตรของอาจารย์ได้ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือเลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด สองสูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ดครับ ชนตัวเดียวก็คือเลขเจ็ด ตามนี้ครับ มาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหม ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ หลักร้อยก็คือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้ หนึ่งห้าเก้าแปดสี่สาม หลักสิบของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดหกแปดสามสี่ หลักหน่วยของอาจารย์ได้แปดเจ็ดสามศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ใครตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับ ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ มัดรวมกันดูทุกท่านดึงชุดเด่นกันเอาเนาะ แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่างทุกท่าน อาจารย์บอกว่าวัดดวงเน้นสิบล่าง อาจารย์ให้เลขห้ามาตัวเดียว คู่เด่นล่างของอาจารย์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกชุดนะครับ ที่อาจารย์ให้มา มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก แล้วก็ห้าเก้า ด้านล่างอาจารย์บอกว่าเน้นล่างไปที่ห้าหนึ่ง ห้าหก แล้วก็ห้าเก้า ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วันชัย มาต่อกันที่แนวทางของแอดสิบเก้า ใบนี้เป็นแนวทางตัวเดียวของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นได้เลขสี่ สี่ก็ไปบนทุกท่านเข้าตำแหน่งหลักร้อย หวยออกสี่ห้าสาม งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลขสามทุกท่านได้เลขสาม มาลุ้นกันครับสามจะไปบน หรือว่าจะลงล่าง แนวทางเด่นตัวเดียวของแอดสิบเก้า อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนทุกหลัก สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสี่ตัวงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์จะเห็นว่ามี สามสี่ทุกท่าน เข้าร้อยแล้วก็เข้าหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าสี่นะครับเจ็ดแปดเก้าสี่ ชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นท่านผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่อาจารย์บอกว่าในงวดนี้ห้ายังอยู่นะครับสำหรับนักวิ่งวิ่งเจ็ดทุกท่าน ตามนี้ใครตามข้อมูลรูปแบบนี้ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ แคปหน้าจอเอานะครับ งวดนี้ห้ายังอยู่นักวิ่งวิ่งเจ็ด วันที่อยู่ด้านล่างสุดสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาครับใบนี้อาจารย์ให้เด่นตัวเดียวมาก็คือเลขห้านะครับเลขห้า อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนสี่ตัวของแอดสามรัฐ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขสาม งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่านสามเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดศูนย์สี่ทุกท่านเจ็ดแปดศูนย์สี่ งวดประจำวันที่ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นบนสี่ตัวของแอดสามรัฐ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดหลักร้อยของอาจารย์ หลักร้อยของอาจารย์งวดที่ผ่านมามีเลขสี่นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ใครตามข้อมูลหลักร้อยของอาจารย์ มารับไปครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นรอสนบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์คนโคราช งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน สูตรของอาจารย์ไม่มีสี่ห้าสาม งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรเด่นร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ได้แปดศูนย์สองทุกท่านงวดใหม่ จัดไปครับใครตามข้อมูลนี้ของอาจารย์คนโคราช เด่นรอสอนอบนสูตรของอาจารย์ได้แปดศูนย์แล้วก็สอง วันที่อยู่ด้านบนสุด ต่อมาครับใครรอแนวทางเด่นรอสนบน วี แปด มาครบสามตัวบนไหมของแอดสิบแปดเมษาแอดรัฐเกตแก้วศิริ มารับไปครับมาแล้ว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับสูตรของอาจารย์ก็จะมีสาม สี่ ห้า งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบ ทางเดินเลขสองงวดของอาจารย์หลังสุดประมาณนี้งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบสามตัวบนไหม สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตามนี้ครับจับเข้าคู่กันดูแนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริ วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ ถัดมาครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์รัฐนะครับใบนี้เด่นร้อยบน วี หก เลขเด่นหกตัว สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม ห้า หก แปดทุกท่านศูนย์ สอง สาม ห้า หก แปด งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้เด่นร้อยบน วี หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบน วี หนึ่ง เลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลขสามเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นสนบน วี หนึ่ง ของอาจารย์ได้หนึ่ง สี่ ห้า เก้าทุกท่าน หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เด่นสนบน วี สอง สูตรของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้าทุกท่าน หนึ่ง สอง สี่ ห้า งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ วี สอง อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ครับเด่นสิบบน วี หก เลขเด่นหกตัว งวด งวดใหม่นี้สูตรของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นหน่วยบน วี หก เด่นหน่วยบน วี หก ของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับมีเลขสาม งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด แปดทุกท่าน ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด แปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์รัฐเกตแก้วศิริ ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลเด่นสิบหน่วยล่างมาครบสองตัวล่างไหม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขหนึ่งหวยออกหนึ่งหนึ่งล่าง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัว ของแอดกรมเกตนุชงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่านสูตรของอาจารย์ไม่มีห้ากับสาม งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านสิบหน่วยบน งวดใหม่ของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง วันที่อยู่ด้านบนสุด ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เสือคิมชากังราว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตำแหน่งเลยนะครับ มีห้าเข้าหลักสิบมีสามเข้าหลักหน่วยแถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลขสี่ มาครบบนกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านเจ็ดแปดเก้า ตามนี้ครับเด่นสอนอบน งวดประจำวันที่ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนสูตรใหม่ของ by แอท เค สิบสาม ตามนี้ทุกท่านสูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเลขชุดที่อาจารย์มัดรวมมาให้แล้ว หลักสิบของอาจารย์ได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่หลักหน่วยของอาจารย์ได้เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปดได้ข้อมูลชุดเต็มบนตามที่เห็น แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงชุดเด่นกัน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของแอดมาลีสูตรของอาจารย์ได้สาม ห้า เจ็ดทุกท่านสาม ห้า เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางรูปแบบนี้ครับแนวทางแบ่งปันจ้าเพื่อนๆเป็นแนวทางสิบล่างเลขเด่นสองตัว สูตรของอาจารย์ได้สองกับแปดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่านรูปแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ